สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมาส์ข่าวมาแล้วค่ะ
อะไรรู้ไหมคะคุณแม่หน่อย
ก็ตื่นเต้นนะคะวันนี้ดีใจแทนเด็กๆ ได้แท็บเล็ตฟรีตั้งเครื่องหนึ่ง
เป็นคอมพิวเตอร์ระบบสัมผัสแท็บเล็ตนะคะ ตามโครงการของรัฐบาลค่ะ วันนี้ล็อตแรกมาถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ
3,264 เครื่องนะคะ จากจำนวนทั้งหมด 6,140 เครื่องทั้งจังหวัดนะคะ ตัวมันขนาดเนี้ยค่ะ ประมาณ 7 นิ้ว แล้ววันนี้มือน้องๆ จากเด็กๆ โรงเรียนสาธิตราชภัฏเชียงใหม่นะคะ มากดจิ้ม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 อ่ะน่ารักดี แต่ก็น่าเป็นห่วงว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ค่ะก็ต้องติดตามกันไปนะคะ เป็นโครงการ ของกระทรวง ICT นะคะ ที่มีการส่งมอบมาเรียงลำดับตามตัวอักษรมาตั้งแต่กระบี่กรุงเทพกาญจนบุรี แล้วก็วันนี้นะคะถึงชอช้างก็คือชัยภูมิแล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ เป็นนโยบายแจกแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนตามโครงการ One Tablet per Child แจกให้กับเด็กป.1 ทุกคนทั่วประเทศนะคะ คุณชุมพลรัตน์เลิศรักษ์ผู้อำนวยการสพป.เขต1บอกว่าก็ต้องมีการอบรมคุณครู อบรมคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ รวมทั้งเด็กๆถึงการใช้ที่ถูกวิธีเพื่อที่จะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงอะค่ะ
ค่ะก็ก่อนหน้านี้นะคะทราบว่ามีการอบรมครูมาแล้วนะคะ ที่จะต้องมาสอนวิธีใช้ให้กับเด็กๆ แต่ว่าปัญหาที่น่าห่วงที่สุดที่ท่านผอ.ได้พูดไว้เนี่ยเป็นเรื่องไหนคะคุณแม่หน่อย
ท่านก็กังวลนะคะว่าเด็กๆอาจจะใช้ไม่ได้ แล้วพอกลับไปบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่เป็นสอนเด็กไม่ได้ในการทบทวนความรู้นะคะ แต่ถ้าเด็กทำได้และโดยเฉพาะเป็นเด็กเก่งเนี่ยเอากลับไปบ้านเขาสามารถที่จะเรียนรุดหน้าไปก่อนเพื่อนๆได้
สิ่งที่น่าห่วงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการเก็บรักษานะคะ เพราะว่ารัฐบาลมีนโยบายบอกว่ามอบให้เด็กป.1 ทุกคน แล้วก็นำกลับไปใช้ที่บ้านได้เลยค่ะ
เขาก็ต้องบอกว่าต้องมีระบบติดตามและก็ซ่อมแซมดูแลรักษาด้วย ไปดูภาพนะคะว่าเด็กๆเขาตื่นเต้นดีใจกันแค่ไหน
ได้ไหมเดี๋ยว
ไม่ต้องใช้ Wi-Fi มันเปิดในนั้นได้เลย แต่ถ้าใช้ Wi-Fi ก็ต่อเมื่อ เราต้องการดูข้อมูลตัวเอง นะครับ มันมีซอฟต์แวร์ 300 กว่ารายการอยู่ในนั้น
ก็คือหมายถึงเรียนรู้ในนั้นได้
เรียนรู้หลักสูตรในนั้นหมดเลยนะครับ แต่ Wi-Fi สำหรับการเชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ซึ่ง Wi-Fi เนี่ยถามว่าในอนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ย นะถ้า 100,000 จุดทั่วประเทศเนี่ยผมว่า จะเป็นผลให้เชียงใหม่หรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยจังหวัดต่างๆเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ นะครับ
หากจำกันได้นะคะเมื่อต้นปีที่ผ่านมามันมีคดีที่โด่งดังก็เรื่องของการจับกลุ่มซองยา แก้หวัดที่มีส่วนผสมของสารซูโดอีเฟดรีนที่มีการคาดการณ์ว่านำไปส่งผลิตยาบ้าที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะวันนี้เขาก็เลยมาติดตามยึดทรัพย์ค่ะนำโดยพลตำรวจตรีชำนาญรวดเร็วรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะคะแล้วก็คุณวิชัยชัยมงคลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ระดมพละกำลังนะคะไปที่หมู่บ้านการกนก 2 แถวแถวรอยต่ออำเภอดอยสะเก็ดกับสันกำแพงนะคะติดตามยึดทรัพย์บ้านหลังใหญ่เลย
คดีนี้มันเป็นคดีต่อเนื่องใช่ไหมคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางการพม่าได้มีการจับกุมผู้ต้องหาคือนายสมชัยใช่ไหมคะ
ค่ะสมชัยรักยอดยิ่งเป็นคนสองสัญชาติที่บอกเมื่อวันก่อนไงคะแล้วหนีไปอยู่ที่ประเทศพม่าจับได้ทางปปส.ก็เลยบินไปสอบปากคำค่ะและเขาก็ให้การรับสารภาพในหลายๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะการรวบรวมยาซูโดเนี่ยมาจากทั่วประเทศนะคะแล้วก็มาเปิดโรงงานที่สันกำแพงแกะเม็ดออกส่งให้นายทุนที่เชียงราย
ซึ่ง ค่ะ ค่ะ
ส่งไปขายที่พม่าเพื่อทำเป็นเม็ดนะคะก่อนที่จะส่งกลับมาขายที่ประเทศไทยอีกที
ค่ะ ต้นตอในส่วนของโรงงานแกะซองยาของนายสมชัยเนี่ยนะคะมีเครือข่ายหลายคนที่ร่วมขบวนการนะคะทั้งนายอุดรใช่ไหมคะแล้วก็มีนายแบงค์ไม่ทราบนามสกุลด้วยซึ่งสองคนนี้ก็ถูกออกหมายจับแล้วก็อยู่ระหว่างหลบหนีเช่นกันนะคะแต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าแล้วก็มีการขยายผลมายึดทรัพย์เครือข่ายนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ
มากกว่า 20 ล้านบาททีเดียวค่ะ อีกคดีค่ะเกิดตั้งแต่เช้าค่ะที่สภ.ช้างเผือกนะคะได้รับแจ้งเหตุโจรวิ่งราวทองที่ตลาดสิริวัฒนา
ค่ะเหตุเกิดในร้านทองโอเอกนะคะเป็นช่วงที่เปิดร้านใหม่ๆนะคะพนักงานหญิงกำลังประจำอยู่ที่หน้าร้านก็มีคนร้ายนะคะเป็นชายตัวสูงๆนะคะผิวดำแดงไว้ทรงผม
เกรียนเกรียน
รองทรงใช่ก็ได้ทำทีเข้ามานะคะจะขอซื้อแหวนทองเกลี้ยงน้ำหนัก2สลึงค่ะ
มูลค่าตั้ง 12,500 บาทนะคะ
ก็รอบแรกเข้ามาก็ยังทำท่าว่าสอบถามราคาก็ไม่ซื้อเดินออกไปนะคะพอรอบที่2คงจะเห็นโอกาสเหมาะค่ะก็ทำเข้ามาแล้วก็ขอซื้อแหวนจากนั้นก็เป็นยังไงคะคุณมะหน่อย
วิ่งราวแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างลอยนวลแต่ก่อนหน้าที่จะวิ่งราวนะคะได้ใช้เท้ายันประตูกระจกเพื่อให้พนักงานไม่สามารถกดรีโมทคอนโทรล
แล้วก็สัญญาณการขโมยก็ไม่เป็นผลนะคะแต่ว่าลูกกรงเนี่ยก็ปิดลงมาโจรได้ของไปก็เลยวิ่งขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์หนีได้แล้วก็ พนักงานขายไม่สามารถออกมาได้เพราะติดลูกกรงที่ปิดไว้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โจรชุมมากๆค่ะ ส่วนอีกเรื่องสุดท้ายเมื่อสักครู่ได้รับข่าวนะคะ รถบัส 50 ที่นั่งนะคะ ทิ้งโค้งแฉลบลงโค้งบ้านปางแฟงอำเภอดอยสะเก็ดค่ะ เบื้องต้นรับแจ้งว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บตั้ง 10 รายนะคะ
ค่ะก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีการเสียชีวิตหรือเปล่านะคะก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากการประมาทหรือเปล่านะคะ
ติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ที่ www.hedlomnews.com ค่ะ
แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวด่วนเที่ยงตรงเป็นกลางที่เชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ